คำเตือน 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 คำเตือน
กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับทีเด็ดบอลเต็งจารย์โต้งเช่นเคยนะ ก็เมื่อคืนก็ ให้บอลเต็งไป2คู่นะผมกินคู่หนึ่งตายคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูนะ นี่นะครับผมก็ กินคู่ตายคู่นะไม่เป็นไรนะผมแล้วก็ได้ให้สเต็ปไปในกลุ่มนะให้สเต็ปไปในกลุ่ม ก็ใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะเห็นนะครับผมจะเห็นนะก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลเต็งจารย์โต้งก็ ไปสมัครแล้วก็ บอกว่าอยากเข้ากลุ่มนำเล่นของจารย์โต้งนะเดี๋ยวจารย์โต้งดึงเข้านะครับผมโอเคนะเราไปเริ่มเรื่องกันเลยนะเดี๋ยววันนี้อาจารย์โต้งจะมาแทงบอลสดๆเลยนะผมวิเคราะห์บอลสดๆแล้วแทงสดๆให้ทุกคนดูเลยนะ เราไปเริ่มกันเลยนะผมเราไปเริ่มกันเลยนะเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะผม เข้าไปที่ M กีฬานะ หน้าเว็บแฮตทริกนะผมใครสนใจอยากจะเล่นเว็บเดียวอาจารย์โต้งก็ไปสมัครได้เลยนะลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผมใต้คลิปเสมอนะ อาจารย์โต้งวางไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับผม วันนี้ก็บอลไทยก็มีเตะ1คู่นะการท่าเรือ FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้บอลก็มีเยอะมากมายนะผม มีเยอะจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงไลน์แป๊บหนึ่งนะครับผม ไลน์อาจจะเข้าบ่อยเหลือเกินนะ อาจเข้าบ่อย ปิดเสียงเลยนะเพื่อไม่ โอเคเราเริ่มกันเลยนะผมวิเคราะห์บอลสดๆแทงบอลสดๆนะอาจารย์โต้งมีสูตรของอาจารย์โต้งเองนะผมว่า เมื่อวานนี้ก็ เกือบได้นะผมอีกคู่นะอาจารย์โต้งก็มาแทงบอลเต็ง2คู่เหมือนเดิมนะผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับผมคลับบูธนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซนิตนะผมจะหวดแข้งเป็นเวลาของประเทศไทยนะตามเวลาของประเทศไทยประมาณ 3:00 นนะผมสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมากี่ครั้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันก่อนนะผม สำหรับคู่นี้ไม่เคยเจอกันเลยนะ ไม่เคยเจอกันหรือว่า เดี๋ยวไปดูหน้านี้ดีกว่านะผม สำหรับ2คู่นี้นะครับก็เซนิตนี่ อยู่สายเดียวกับดอร์ทมุนด์แล้วก็ลาซิโอนะดอร์ทมุนด์ลาซิโอแล้วก็ ขับบูสนะครับผมแล้วก็เซนิตนะเซนิตนี่อยู่ท้ายตารางมีแต้มเดียวนะผม แล้วก็ขับบูสนี่มีลุ้น ถ้าชนะแมตช์นี้ครับมีลุ้นนะมีลุ้นเข้ารอบอยู่นะผม สำหรับ2ทีมนี้เจอกันนี่ขับบูสชนะ 2-1 นะผมแล้วก็เสมอกันเมื่อปี 2014 1-1 นะครับผมไปดูผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะ5นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับผม ถือว่าเกมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับคลับบูธนะผมเสมอ1ชนะ3นะแพ้1นะผมถือว่าผลงานก็ยังดูดีอยู่นะสำหรับคลับบูธนะแล้ววันนี้ก็เป็นบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมถือว่าหวดแกล้งถือว่า เอาได้เลยทีเดียวนะสำหรับคลับบูธนะผมเกมผมว่าเกมน่าจะเป็นออกบอลสูงแน่นอนนะสำหรับเซนิตกับคลับบูธนี่ไปดูทางด้านของเซนิต5นัดล่าสุดนะผม5นัดล่าสุดของเซนิตนะผมซึ่งเสมอ1เสมอ2นะแล้วก็ชนะได้แค่ครั้งเดียวเองนะแล้วก็แพ้1นะผม ส่วนมากเกมของเซนิตนี่จะ เสมออย่างเดียวเลยนะครับจะเสมออย่างเดียวเลยเราไปเข้าเรื่องกันต่อเลยนะผม คู่นี้ผมแนะนำเลยนะผมอาจารย์โต้งแนะนำนะผมเดี๋ยวไปสอนเทคนิคกันนะครับผม น้ำนี่ 9.9 นะผม9 9 เท่ากันนี่ผมแนะนำให้เล่นบอลสูงนะเพราะว่า บอลจะออกสูงแน่นอนสำหรับคู่นี้นะผมเพราะว่าอันนี้ติดลบ 0.9 นะ หรือว่าใครอยากจะเล่นเซนิตก็ได้นะผมเพราะว่าบอลรองอาจจะมานะบอลรองอาจจะมาแต่ผมแทงไปเลยนะผมแทงไปเลยนะ500พอนะผมพอได้ค่าข้าวค่าหนมนะ500 บาทนะผม เดี๋ยวผมไปเลื่อนดูนะวันนี้ผมจะสายบอลสูงอย่างเดียวนะสูงเต็มเวลา ถ้าใครเห็นน้ำบอลสูง 9 อย่างนี้นะผม 0.9 ตั้งแต่ 9 ขึ้นไปนี่ผมแนะนำ ให้แทงสูงเลยนะผมให้แทงสูงเลยนะ อันเดี๋ยวใครไม่เชื่อก็ไปดู บ้านผลบอลนะผมนี่บ้านผลบอลก็ให้สูงเหมือนกันนะอย่างนี้แทงสูงแน่นอนนะผมบอลออกสูงแน่นอนผลสกอร์คู่นี้นะผม ไม่ต่ำกว่า3นะ โอเคเราไปต่อกันอีกคู่เลยดีกว่านะผมไปต่อกันอีกคู่เลยเดี๋ยวจะปิดก่อนนะมันอาจจะ เลื่อนยาวนิดนึงนะผม เลื่อนยาวเราอาจจะเมื่อยมือนะ ใครสนใจชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็สวนได้เลยนะอย่าง คู่นี้นะผมต่อมาราคาแปลกแล้วนะ ต่อ0นะผมแต่ สูงถึง2ลูกนะผมว่ามันต้องยิงกันแน่นอนนะสำหรับคู่นี้ เดี๋ยวไปดูครับไปดู ระหว่างเกมดีกว่านะสำหรับคู่นี้จะหวดแข่งกัน ตี 2นะผมสวอนซีนะ จะไปเยือน มิดเดิลสโปนนะสโบน โอเคเดี๋ยวไปดู เกมการแข่งขันของ2ทีมนี้กันเลยนะผมเคยเจอกันมา10ครั้งนะแต่ไปดู5นัดล่าสุดดีกว่านะผม สำหรับคู่นี้ออกบอลสูงนะผมออกบอลสูงนะซึ่ง มิดเดิลสโบน นี่ไม่เคยชนะสวอนซีได้เลยนะครับผมแพ้ 3 เสมอ 2 นะสำหรับ 5 นัดล่าสุดเดี๋ยวดู เกม 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะฝ่ายเจ้าบ้านนี่ชนะได้แค่ครั้งเดียวเสมอ 2 แพ้ 2 นะผมถือว่าฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้ของเจ้าบ้านเดี๋ยวดูเกมในบ้านของเขากันบ้างนะครับผมเกมในบ้านนี่ถือว่า เดือดเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าเดือดเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าบ้านนี่ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผมถือว่าฟอร์มในบ้านถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับผม มาดูกัน ว่าวันนี้จะเก็บชัยในบ้านได้หรือเปล่านะผมหรือว่าจะแพ้ให้กับสวอนซีนะไปดู 5 นัดล่าสุดของสวอนซีกันบ้างนะ5 นัดล่าสุดของสวอนซีนะครับผมก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะถือว่าเกมก็อยู่ในปานกลางนะผมการเล่นของเขาก็อยู่ในปานกลางนะแต่เปิดตลาดมาชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะถือว่า ฟอร์มก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะสำหรับ ทีมผู้มาเยือนนะอย่างสวอนซีนะผม เดี๋ยวไปดูทางด้านเกมเยือนของสวอนซีกันบ้างนะส่วนมากสวอนซีนี่จะ ออกไปเยือนนี่จะแบ่งแต้มกลับมาบ้านนะผมเพิ่งไปชนะ นอตติงแฮม ฟอเรสต์มาได้นะผม 1 ลูกนะเมื่อวันที่ 29 เดือน 11 ที่ผ่านมานี่เองนะไม่นานนะผมถือว่าสวอนซีนี่ก็ฟอร์ม ร้อนแรงอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับเกมเยือนนะคู่นี้ผมแนะนำ อย่าแทงเต็งนะผมอย่าแทงเต็งเลยเราไปแทงสูงกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูค่าน้ำนะผม ค่าน้ำนี่ ไม่เหมือนกันนะผมไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูค่าน้ำในนี้นะผมค่าน้ำในนี้ 9 นะผมแล้วก็เทคนิคง่ายๆนะ ถ้าต่อมาแบบนี้แล้ว สูง 2 ลูกขึ้นนี่ถือว่าต่อแปลกนะต่อราคาแปลกนะผมบอลสูงแน่นอนเพราะว่ายิงกันแน่นอนนะสำหรับคู่นี้หรือว่าใครจะเอาชัวร์นะผมให้ เดี๋ยวผมเลื่อนดีกว่านะ หรือว่าใครจะเอาชัวร์นะผมเทคนิคง่ายๆก็ไปดูที่ครึ่งแรกนะผมว่าต่อสูงเท่าไหร่นะผมถ้าต่อสูงครึ่งลูกนี้แสดงว่าครึ่งหลังต้องยิงกันแน่นอนนะผม จัดไปเบาๆเลย690 บาทนะผม690 บาท ชอบก็ตามนะผมไม่ชอบก็สวนได้เลยนะสำหรับอาจารย์โต้งแล้วก็เป็นบอลชัวร์แน่นอนนะ7ชัวร์ตัวจริงแน่นอนนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนได้เลยและเว็บนี้เป็นเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะผม และวันนี้อาจารย์โต้งก็มี กิจกรรมทายผลบอลมาให้ทุกคนเล่นกันนะผมทายฟรีนะทายฟรีนะก็ใครอยากร่วมเล่นกิจกรรมของอาจารย์โต้งก็ไปทายได้ใต้คลิปเลยนะผมเดี๋ยวอาจารย์โต้งจะแคปไว้นะใครทายถูก1ข้อรับไปเลย100 บาทนะใครทายถูก2ข้อ รับไปเลย 200 บาทนะ ใครถูก 3 ข้อรับไปเลย 5,000 นะผม หรือว่าใครอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้ตลอดนะ ก็ไปสมัครเว็บ Hattrick789 ได้เลยนะผม แล้วก็จะเจอกับจารย์โต้งนะ คอยให้กิจกรรม จารย์เฉินคอยให้กิจกรรมตลอดนะผม ใครสนใจร่วมก็วันนี้เปิดให้ทายฟรีนะใต้ คอมเมนต์วิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปของจารย์โต้งด้วยนะ ก็เพื่อให้จารย์โต้งมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผม วันนี้ก็คงต้องลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สวัสดีครับ